สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel craftsmeonminecraft นะครับผมแชมป์ครับ ใน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สองผมมาแนะนำ Minecraft Launcher นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกนะครับ เมนูทั่วไปครับ Manage Account ก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยน Password นะครับ เปลี่ยนอีเมลต่างๆนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ Log out นะครับ News นะครับข่าวๆเกี่ยวกับ Minecraft นะครับ ที่เขาได้โพสต์ไว้นะครับ Minecraft Java Edition ก็ตัวเข้าเกมนะครับ เพื่อ Play เพื่อเข้าเล่นเกมนะครับ Minecraft Dungeon ก็เป็นตัวเกมที่ Minecraft เขาทำไว้นะครับ Setting ครับก็ตั้งค่าทั่วไปเพิ่ม Account นะครับ Account Minecraft นะครับ ก็ About ของเกมนะครับ โอเคครับ ในส่วนของตัวเล่นเกม Minecraft Java นะครับ ก็ยังมีเมนูย่อยก็คือ Play นะครับ เล่นนะครับผม Installation ก็เราสามารถเลือกเล่นได้นะครับ ว่าเราจะเล่นเวอร์ชันไหนนะครับ แล้ว Fabric Loader คลิปหน้ามีแน่ครับว่ามันคืออะไรนะครับผม Skin ครับ เราสามารถเข้าไปโหลด skin เพื่อเอามาเป็นตัวละครของเราได้นะครับ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวจัดให้ครับทำยังไงนะครับผม Patch Note ครับ เราอาจจะอยากเล่นเวอร์ชันเก่าๆก็ได้นะครับ โอเคครับ เข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ หน้าตาของเกมนะครับ เมนูหลักๆก็ Single Player Multiplayer นะครับ เล่นคนเดียวเล่นหลายคนนะครับแลนได้นะครับ Minecraft Realm ตั้งเซิร์ฟเวอร์เล่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับ Option นะครับ ก็มีตั้งค่า skin นะครับ Music and Sound Video Setting Control นะครับ ควบคุมเกมนะครับ Language ภาษานะครับ Chat Setting นะครับ Resource Pack Accessibility Setting นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ จบนอกนะครับ นอกเมืองนะครับ โอเคครับ Quit Game นะครับ ออกนะครับ แต่เรายังไม่ออกนะครับ เราเข้าไปที่ Single Player กันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ Select Player ครับอขอโทษครับ Select World ครับ ก็สองอันผมทำมาแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะลอง create new world กัน ช่องแรกครับ ตั้งชื่อโลกครับ โอเคครับ ผมจะตั้งชื่อนี้แล้วครับ Test ง่ายสุดๆ Game Mode นะครับ Survival ครับ ก็คือค้นหาวัตถุดิบครับนะครับ แล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับ Hardcore ครับ เหมือน Survival ครับ แต่ว่ายากมากคือมีชีวิตเดียวตายก็คือตายแล้วตายเลยนะครับ Creative ครับ โหมดสร้าง สร้างอย่างเดียวนะครับ มีวัตถุดิบให้ไม่จำกัดนะครับ ก็คือ Creative นะครับ อยากจะสร้างอะไรก็สร้างได้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไป Survival กันเลยนะครับ รอโหลดให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ เข้ามาในโลกของเราแล้ว หลักๆเริ่มต้นนะครับ หาวัตถุดิบก่อนนะครับ ที่แน่ๆ ใกล้ๆต้นไม้อยู่ไหนหมดเนี่ย โอ้โห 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 ผมว่าต้นไม้เป็นวัตถุดิบหลักเลยนะครับ ที่เราเพื่อความอยู่รอดของเรานะครับ แอบรู้สึกว่า เดี๋ยวผมจะมีเตียงไว้ใช้แล้วนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวเราจะไปฆ่าแกะกัน โอเคครับ กด E ครับ ครับ อ่ะ ขอโทษครับ ไม่ได้เล่นนาน เอาโอ๊กแฮนด์มาก่อนก็แล้วกัน โอเค กล่องคราฟครับ ขั้นตอนแรก ไม่ได้เล่นนานจริงๆครับ โอเค สติ๊กครับ สร้างกัน สร้างกัน สร้างกันอย่างเดียว อืม ตัดไม้ครับ pickaxe ครับ โอเค มาอืม ต้นไม้อยู่ไหน โอเค ทำเตียงก่อน เตียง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  เราจะนอนกันตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยว ต้อง หาต้นไม้ด้วย เอิบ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 โอ้ยแกะมีสองตัวแล้วเนี่ย นู่นแล้วผมเห็นไกลๆรีบๆเลย ก็ control นะครับวิ่ง อืม อืม อ่ะ ผมได้เตียงแล้วมั้งเนี่ย ว้าว ผมต้องหาต้นไม้เพิ่ม อ๋ออ๋ออ๋อ กดผิดครับโทษทีครับ ทำลายป่า ทำลายธรรมชาติกัน อันนี้ผมใช้ค้อน ใช้ขวานมาตัดต้นไม้เลยเนี่ยเพราะพ่อก็ใช้มือเลยนะครับเนี่ย ผมจะสร้างบ้านทันไหมเนี่ย แต่ผมไม่ตายนะครับผมมีเนื้อ ผมมีเนื้อแต่ว่า คงต้องกินแบบซูชิไปก่อนเลยครับ เพราะว่ายังเผาไม่ได้ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ แต่ผมมีวิธีครับผมมี เอ้ยเสียงอะไร ผมอยู่ใต้ดินไปก่อนก็แล้วกัน อุ้ย ตกไปตายได้เดี๋ยวนะ <laughs> เออเออ เอางี้ดีกว่า อยู่ตรงนี้ดีกว่า อือหือ ผมเจอโคลแล้ว เรา เราจะมีไฟใช้กันแล้ว โอเค ตึ๊ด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  เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเอากล่องคราฟไปไหน เฮ้ย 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 กล่องคราฟไหน เออ เออ เอ้ยโย เอ้ยโย กล่องคราฟอยู่ไหน เออ เยี่ยมมาก วิ่งเพลินครับ โอ้โอ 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 ช่างมันเถอะ อืม ผมว่าโชคดีนะเนี่ย เราจะเข้าเร็วเนี่ย ไม่เป็นไร ของเราเยอะแยะ โอเค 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 ไม้สำคัญจะไหน วัตถุดิบหลักเลยนะครับเนี่ย แต่ที่แน่ๆ ผมได้เตียงแล้ว อือหือ คืนนี้เรามีที่นอนกันแล้ว ต่อไปก็ ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ มีไฟใช้กันแล้ว ทอช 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 ผมชอบแสงสว่างครับ ทำเป็นจุดเด่นไว้ก่อนครับ เดี๋ยวหาบ้านตัวเองไม่เจอ ติดเข้าไป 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 ติดที่สูงไว้ครับ อืม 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 ผมว่า มันใกล้จะมืดแล้วแหละ เดี๋ยวซอมบี้ออกมาแล้วแหละ ติดเข้าไปครับ ผมกลัวความมืด บริเวณบ้านเรา ในคืนแรก จะอยู่รอดได้ไหมเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ ผมลืม ประตูบ้านครับ ขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวซอมบี้มา โชเดะโชเดะโชเดะ อือ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  อยู่เป็นบ้านดินกันไปก่อนก็แล้วกันนะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ชุบ ชุบ ปั๊บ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  ปั๊บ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 โอเค บ้านดินบ้านดินบ้านดิน แถวบ้านผมก็มีนะครับบ้านดิน รีสอร์ทบ้านดิน ใครอยากมาลองสัมผัสบ้านดินดูนะครับแถวบ้านผมมี ไงเดี๋ยวผมจะ ถ้ามีโอกาสนะครับ จะลง location ไว้ให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวนะ โอ้โห stick ผมหมด อะไรเนี่ย เดี๋ยวโอ้โหไม่เป็นไร ในบ้านเยอะแยะ อืม เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เรา เอาให้รอดทั้งคืนนะครับ เราจะได้ไปโหมดต่อไปนะครับ โอเค ปั๊บ โอเค โอเคโอเคเฮ้ยผมได้ยินเสียงฝนตกข้างนอก อีกสี่อันพอแล้วมั้ง อะไรเนี่ย ฝนตกแล้ว โอ้โห อ้าวมืดแล้วนี่ครับ รีบมืดไปไหนครับ ผมว่าโคมไฟนี่เจ๋งนะ โดนฝนก็ไม่ดับ นั่นไงซอมบี้มา บายบาย สวัสดี สวัสดีสวีเดน โอเคครับ คืนนี้ ฝนตกด้วยซอมบี้เต็มหน้าบ้าน นอนกันดีกว่า อะไรเนี่ย เช้าแล้วเหรอ ไหน ดูซิ อะไร เสียงอะไร ใครมาอ้วกอะไรตอนนี้ เมื่อคืนแท้งหนักเหรอ โอ้โห ร้อนเป็นไฟเลยนะ ตึ๊บ โอ้โห ตันแตน อยู่รอดมาจนถึง วันนี้ได้ สำหรับโหมด Survivor นี้ผมจะขอแค่คืนเดียวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ติดตาม อี พี หน้านะครับสำหรับโหมดอื่นๆนะครับในเกมนะครับ ยังไงก็ขอกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ใครมี ข้อสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ขอบคุณครับ